วันนี้ไอมีสินค้าจะนำเสนอ Handheld Digital Multimeter ของ Goodwill นะคะ รุ่น GDM ห้าสามสาม นั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าฟีเจอร์มันมีอะไรบ้าง GW Instek รุ่น GDM ห้าร้อย Series เป็น True RMS Digital Multimeter Cat สาม ขนาดพกพาซีรีส์ใหม่ ฟังก์ชันครบ ความสามารถของมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะคะ คือสามารถวัดแรงดันไฟฟ้าได้สูงถึง หนึ่งพัน โวลต์ และสามารถวัดกระแสไฟฟ้าได้สูงถึง ยี่สิบ แอมป์ ซึ่งรองรับการทำงานที่หลากหลายประเภท สามารถใช้ได้ทั้งงานวัดอุตสาหกรรมทั่วไป หรือว่างานในอุตสาหกรรมโรงงานนะคะ และยังให้ค่าการวัดแบบ True RMS ซึ่งให้ค่าการวัดที่ถูกต้องมากกว่า นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันของ Low Impedance ที่จะช่วยป้องกันเรื่องของแรงดันแฝง เพื่อให้การวัดนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังมีฟังก์ชันในการวัดอุณหภูมิ โดยใช้โผบเสียบเข้ากับตัวเครื่อง ก็จะสามารถวัดอุณหภูมิได้ทุกที่ที่เราต้องการได้ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัว Handheld Digital Multimeter ของ GW Instek เนาะรุ่น GDM ห้าร้อย Series นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนเนี่ยสนใจติดต่อผ่านไลน์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้ไอก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย